9 จุดหลักๆ ในการวิเคราะห์งบการเงินของท่าน จะผิดปกติหรือไม่ผิดปกติ อันนี้ขึ้นอยู่กับเรียกว่า nature ของธุรกิจของท่านแล้วกันสรรพากรมองธุรกิจของเราอย่างเพ่งเล็งนิดนึง สวัสดีค่ะมิมนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของงบการเงินกันบ้างค่ะ มิมมี 9 จุดหลักๆ ในการวิเคราะห์งบการเงินของท่านนะคะ ว่ามันมีความผิดปกติอะไร หรือว่ามีจุดที่สรรพากรจะสงสัยแล้วก็มาเคาะประตูบ้านของท่านหรือเปล่านะคะ ต้องบอกก่อนว่างบการเงินในที่นี้เป็นงบการเงินที่ทุกท่านนำส่งต่อกรมสรรพากรแล้วก็กรมพัฒน์นะคะ วันนี้เราจะพูดกันเป็น 4 หัวข้อก่อน แล้วก็ในคลิปถัดไปเราจะมาพูดกันอีก 5 หัวข้อค่ะ เรามาดูข้อแรกกันเลย ข้อแรกก็คือเรื่องของลูกหนี้การค้าค่ะ ลองดูนะคะว่างบการเงินของท่านนั้นมีลูกหนี้การค้าที่สูงผิดปกติหรือเปล่า เมื่อเทียบกับตัวรายได้ ลองเอารายได้ของท่านที่อยู่บนงบการเงินเช่นเดียวกันนะมาทำถัวเฉลี่ยเป็นรายเดือนก็คือหาร 12 เดือนนั่นแหละ แล้วเทียบกับจำนวนลูกหนี้การค้าของท่านค่ะ ดูว่าลูกหนี้การค้าเนี่ยมีอยู่ประมาณกี่เดือนเมื่อเทียบกับรายได้ แล้วมันผิดปกติยังไง อันนี้ขึ้นอยู่กับกิจการและว่าแต่ละกิจการเนี่ยมี credit term ในการเก็บหนี้กับลูกหนี้ของท่านเนี่ยกี่วันนะคะ บางกิจการก็อาจจะ 30 วัน 60 วัน 90 วัน แล้วแต่กิจการถูกไหมคะ หรืออย่างบริษัทที่เป็นลักษณะของการให้บริการบางเคสเนี่ยจริงๆ น่าจะเป็นการเก็บเงินมาล่วงหน้าด้วยซ้ำนะคะ หรือมี credit term มากสุดก็คืออาจจะแค่ 30 วันเท่านั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าลูกหนี้การค้าของเราเนี่ยมีมูลค่ามากกว่ายอดขายใน 1 เดือนอะแปลว่ามันอาจจะเริ่มผิดปกติ เช่น ท่านมีเหตุที่อาจจะเก็บเงินลูกหนี้ของท่านไม่ได้หรือเปล่า อันนี้คือเป็นจุดเล็กๆที่ลองให้ไปเช็คดู ข้อที่ 2 ค่ะ ในเรื่องของสินค้าคงเหลือสำหรับธุรกิจที่มีการขายสินค้านะคะ ดูว่าสินค้าคงเหลือของท่านมีมูลค่าสูงเกินไปหรือเปล่า เมื่อเทียบกับรายได้ ใช้วิธีเดียวกันกับเมื่อข้อแรกเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ ก็คือเอาตัวรายได้นะคะ มาทำการหาร 12 เดือน แล้วดูว่ามูลค่าของสินค้าคงเหลือของท่านนะคะ มีมูลค่าอยู่ประมาณกี่เดือนเมื่อเทียบกับรายได้นะคะ จะผิดปกติหรือไม่ผิดปกติ อันนี้ขึ้นอยู่กับเรียกว่า nature ของธุรกิจของท่านแล้วกันบางเคสถึงจะเป็นธุรกิจที่ขายสินค้าเหมือนกันก็ตามนะคะ แต่ว่าบางเคสสามารถเรียกว่า pre-order ได้ ดังนั้นจริงๆแล้วสำหรับธุรกิจที่ pre-order ไม่จำเป็นต้องมีสินค้าคงเหลือไว้ในบริษัทก็ได้ เคสอีกเคสหนึ่งคืออาจจะเป็นประเภทเครื่องมือที่ต้องมีการสั่งซื้อเข้ามาเพื่อเอาไว้ในบริษัทก่อนเพื่อเตรียมขายสินค้าให้กับลูกค้านะคะ เคสเนี้ยอาจจะมี สินค้าคงเหลืออยู่ในบริษัทอยู่จำนวนหนึ่งเพื่อให้ธุรกิจมัน flow ในการขายสินค้าได้ อันนี้ก็ต้องไปดูว่าในธุรกิจของท่านเองอะค่ะมีความเหมาะสมมากน้อยแค่ไหนนะคะ บางเคสเนี่ยมิมเข้าไปดูกิจการให้ลูกค้าเนี่ยมีมูลค่าของสินค้าคงเหลือเนี่ยถึง 6 เดือนเมื่อเทียบกับตัวรายได้ ก็อาจจะทำให้เกิดต้นทุนที่มันจมไปกับสินค้าได้นั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ มาดูว่าบนงบการเงินของคุณลองไล่ดูไปนะ มีคำคำนี้บนงบการเงินหรือเปล่า คือลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการ หรือเงินให้กู้ยืมกับ บุคคลที่เกี่ยวข้องกัน หรือเงินให้กู้ยืมกรรมการนั่นเองค่ะ รายการนี้มันคือรายการที่กรรมการของบริษัททำการดึงเงินออกจากบริษัทของตัวเองนั่นเอง หรือว่ากรรมการเนี่ยขอยืมเงินจากบริษัทของตัวเองนั่นเองนะคะ จะผิดปกติก็ต่อเมื่อการยืมเงินครั้งนี้ ไม่มีการคิดรายได้ดอกเบี้ยให้กับบริษัทนั่นเองค่ะ เป็นจุดที่สรรพากรมองธุรกิจของเราอย่างเพ่งเล็งนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าอย่างคลิปที่แล้วเนี่ยมิมได้บอกไปแล้วว่า เงินของบริษัทไม่ใช่เงินของเราต้องแยกจากกันถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเนี่ยการที่กรรมการดึงเงินของบริษัทออกมาทำอย่างอื่นที่เป็นเรื่องของส่วนตัวที่ไม่เกี่ยวกับกิจการเนี่ย ทางสรรพากรเขาก็มองว่าเราควรจะมีการคิดดอกเบี้ยเกิดขึ้น ทีนี้คิดดอกเบี้ยยังไงให้มันเหมาะสม แบ่งออกเป็น 2 ส่วน คือดูว่าเงินที่คุณได้มาในบริษัทเนี้ยค่ะ บริษัทมีการไปกู้ยืมคนอื่นมาหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงินหรือกู้ยืมบุคคลอื่นๆมานั่นเองนะคะ อัตราดอกเบี้ยที่จะปล่อยให้กับกรรมการเนี่ยต้องไม่น้อยกว่าต้นทุนดอกเบี้ยที่เราไปกู้ยืมเงินมา ส่วนข้อที่2นะคะ ในเคสที่เกิดว่าในบริษัทเองเนี่ยไม่ได้ทำการกู้ยืมเงินมาจากบุคคลอื่น หรือสถาบันการเงิน วิธีการดูว่าอัตราดอกเบี้ยที่เราให้เหมาะสมหรือเปล่า ลองดูอัตราดอกเบี้ยของธนาคารพาณิชย์นะคะ ที่เป็นเงินฝากประจำลองดูว่าถัวเฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณที่เท่าไหร่ ก็จะเป็นฐานในการคิดอัตราดอกเบี้ยให้กับตัวเงินกู้ยืมกรรมการตัวนี้ได้ค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ ให้ลองไปดูว่าในงบการเงินของคุณนั้น มีบรรทัดคำว่าค่าใช้จ่ายค้างจ่ายไหมนะคะ ถ้าบางคนบอกไม่มีค่าใช้จ่ายค้างจ่ายลองไปดูในหมวดที่มันเป็นหนี้สินหมุนเวียนอื่นนะว่ามันมีค่าใช้จ่ายค้างจ่ายตรงนี้แฝงอยู่หรือเปล่า แล้วจะดูยังไงว่ามันผิดปกติ คือถ้าเป็นค่าค้างจ่ายปกติเช่นพวกค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าอะไรเงี้ย อันนี้ถือว่าเป็นปกติของกิจการไม่ต้องกังวลไป แต่ว่าถ้าเกิดว่าข้างในนั้นมันมีพวกอย่างเช่นพวกค่าที่ปรึกษา ค่านายหน้า ที่มันค้างจ่ายแล้วต้องไปจ่ายในปีหน้าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันมีมูลค่าที่ค่อนข้างสูง อาจจะมีคำถามขึ้นมาว่าทำไมในระหว่างปีเราไม่ทยอยจ่ายทำไมถึงมาตั้งตอนที่เกิดตอนณสิ้นปี ซึ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นค่านายหน้าหรือค่าที่ปรึกษาของกิจการจริงๆ อันนี้ทุกท่านไม่ต้องกังวล แต่ไปลองดูว่ามันเป็นจริง ๆ อย่างนั้นไหม เพราะว่ามันจะมีประเด็นที่สรรพากรจะกังวลว่าเจ้าของบริษัทแต่ละท่านเนี่ยจะมีการเหมือนสร้างค่าใช้จ่ายขึ้นมาณสิ้นปีทำให้เสียภาษีประจำปีน้อยลง แต่ว่าเราจ่ายเงินออกไปไม่ทันเนี่ยก็ทำให้อาจจะไปค้างอยู่ในค่าใช้จ่ายค้างจ่ายอะไรพวกนี้แหละ ก็อาจจะไปดูวนงบการเงินของท่านนิดนึงว่ามันมีรายการพวกนี้ที่ผิดปกติหรือเปล่า อาจจะเป็นตัวที่ทำให้สรรพากรเพ่งเล็งได้นั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ 4 หัวข้อในวันนี้นะคะ เดี๋ยวในคลิปถัดไปเรามาดูกันเพิ่มอีก 5 หัวข้อค่ะ ถ้าทุกท่านชอบเนื้อหาแบบนี้นะคะ ก็สามารถกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันได้เลยนะคะ